ผมเริ่มต้นที่หุ้นครับ แล้วค่อยๆ กระจายมาที่คริปโต จริงๆ อยากจะ diversify มากๆ แต่พอคริปโตทวีคูณมากๆ ก็เลยกลายเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับพอร์ตของผม เป็นเพราะเขาทวีคูณเรื่อยๆ ระยะยาวอาจจะชอบหุ้นมากกว่า หนึ่งคือออมเงินก่อนครับนะครับไม่มีเงินออมไม่มีการลงทุนนะครับพอคุณมีเงินลงทุนปั๊บอย่าลืมเลือกหุ้นรายตัวตอนแรกนะครับเพราะสิ่งที่สำคัญคือว่าคุณถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ครับคุณสิ่งที่คุณมีคือเวลาทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดสำหรับการลงทุน เพราะถ้าคุณมีเวลาความเสี่ยงมันลดลงจริงๆนะความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นต่อเมื่อคุณไม่มี duration value หุ้นมันมี intrinsic value กับ duration value intrinsic คือมูลค่าของตัวหุ้น เวลาคือ duration value คือเวลาที่คุณมี เวลาของคุณยิ่งเยอะความเสี่ยงยิ่งต่ำเวลาของคุณยิ่งน้อยความเสี่ยงยิ่งสูง เพราะเวลาของคุณยิ่งเยอะ ถ้าเราสังเกตเห็นถึงตลาดหุ้นนะครับ ถ้าคุณถือ S&P ระยะยาว NASDAQ ระยะยาว Apple ระยะยาว ยังไงคุณก็ชนะตลาด ถ้าคุณสามารถรอได้ so ถ้าคุณมีเวลาครับ
คริปโทเคอร์เรนซีมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีต มิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอนาคต